ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวชนัญชิดาทองเมือง
แม้ไม่มีใครรู้แต่เรา
ครูกศน. ตำบลท่าไม้ ในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 รับผิดชอบนักศึกษาทั้งสิ้นจำนวน
รู้ว่าเรานั้นทำเพื่อใคร ไม่ว่าวันพรุ่งนี้
41 คน แบ่งเป็นระดับประถมศึกษาจำนวน
มันจะเป็น เช่นไร
3 คน
ก็จะไม่เสียใจ
ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 18 คน
กับสิ่งที่เราได้ทำ
และ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน 20 คนค่ะ
ฟ้าและดินไม่เห็นไม่เป็นไร
ตัวชี้วัดที่
ไม่ได้หวังให้ใคร
1 จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ DMIS
จดจำแม้ยากเย็นแค่ไหน ไม่เคยบ่นสักคำไม่มีใครจดจำ
กศน. ตำบลท่าไม้ มีการรายงานข้อมูล
แต่เราก็ยังภูมิใจ
ในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ DMIS
จะปิดทองหลัง องค์ พระปฏิมา
ที่ครบถ้วนและเป็นปัจจุบันอาทิ
จะยอมรับโชคชะตา
ข้อมูลสถานที่ตั้งและลักษณะพื้นที่ตั้ง
ไม่ว่าดีร้า
พิกัดตำแหน่ง
ย
ข้อมูลบุคลากร
ไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้า
ลิงก์เว็บไซต์กศน.ตำบล
ถึงเวลาก็ต้องไป
ข้อมูลสาธารณูปโภค
เหลือไว้แต่คุณงามความด
จำนวนคอมพิวเตอร์ จำนวนผู้ใช้อินเทอร์เน็ต
ี
ผู้ใช้บริการกศน.
ขอเธอทูลศักดิ์ศรี
ตำบลเฉลี่ยต่อวัน
ยิ่งสิ่งใด
และ มีข้อมูลคณะกรรมการกศน.ตำบลที่เป็นปัจจุบัน
แม้แต่ลมหายใจ ก็ยอมพลี โลกยังไม่สิ้นหวัง
ตัวชี้วัดที่ 2 ระดับความสำเร็จ
ถ้ายังมั่นในความดี
ของการจัดทำแผนปฏิบัติการกศน.
ศรัทธาไม่เคยนายหนีคนดีไม่มี
ตำบล กศน.ตำบลท่าไม้
วันตาย
มีการรวบรวมศึกษาข้อมูลพื้นฐานระดับตำบล และข้อมูลอื่นๆที่เกี่ยวข้อง เพื่อประกอบการจัดทำแผนปฏิบัติการของกศน.ตำบล มีการวิเคราะห์ข้อมูลบริบท สภาพปัญหา และความต้องการจำเป็นร่วมกับกลุ่มเป้าหมาย ภาคีเครือข่าย ผู้นำท้องถิ่น และผู้นำท้องที่
จะปิดทองหลัง
มีการจัดทำแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับนโยบาย
องค์ พระปฏิมา
จุดเน้น
จะยอมรับโชคชะตา
และแนวโน้มการพัฒนาของ
ไม่ว่าดีร้า
สำนักงานกศน. สำนักงานกศน.จังหวัดกาญจนบุรี
ย ไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้า
และ กศน.
ถึงเวลาก็ต้องไป
อำเภอท่ามะกา มีการนำแผนไปสู่การปฏิบัติและดำเนินการตามที่กำหนดไว้
เหลือไว้แต่คุณงามความดี ขอเธอทูลศักดิ์ศรี
มีการประเมินสรุปและรายงานผลเสนอต่อผู้บริหารสถานศึกษารับทราบ
ยิ่งสิ่งใด แม้แต่ลมหายใจ
และ จัดทำแผนในระบบ DMIS
ก็ยอมพลี โลกยังไม่สิ้นหวัง
ที่ครบถ้วนและเป็นปัจจุบัน
ถ้ายังมั่นในความดี
ตัวชี้วัดที่
ศรัทธาไม่เคยนายหนีคนดีไม่มี
3 จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน
วันตา ย
ในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 กศน.ตำบลท่าไม้รับผิดชอบนักศึกษาทั้งสิ้นจำนวน 41 คน แบ่งเป็นประถม 3 คน ม.ต้น 18 คน และม.ปลาย 20 คน ครูกศน.ตำบลมีการวิเคราะห์ศักยภาพของกลุ่มเป้าหมาย และสำรวจความต้องการของนักศึกษา เพื่อร่วมจัดวิธีการเรียนรู้ให้เหมาะสม มีการจัดทำแผนการเรียนรู้รายสัปดาห์ บันทึกการเรียนรู้ และจัดทำข้อมูลการลงทะเบียนของนักศึกษา และแจ้งให้นักศึกษารับทราบผ่านทางไลน์กลุ่มกศน.ตำบล และห้องเรียนออนไลน์ Google Classroom มีการจัดทำปฏิทินการพบกลุ่มทั้งภาคเรียน และแจ้งให้นักศึกษารับทราบโดยทั่วกัน นักศึกษาร้อยละ 75.61 เข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 นักศึกษาร้อยละ 100 เข้ารับการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ NNET ในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 นักศึกษาร้อยละ 95.12 มี Username และ Password และมีการเข้าใช้สื่อการเรียนรู้จากรายการโทรทัศน์เพื่อการศึกษาผ่านเว็บไซต์ www.etvthai.tv มีระบบการช่วยเหลือผู้เรียน มีการบันทึกผลการติดตาม การขาดเรียนของนักศึกษาที่ไม่มาพบกลุ่ม มีบัญชีลงเวลานักศึกษา และบัญชีลงเวลาของครูผู้สอน มีรายงานการประเมินคุณธรรมจริยธรรมของนักศึกษา มีบันทึกการตรวจรายงานกิจกรรมกพช.ของนักศึกษา จัดให้นักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมกับหน่วยงานอื่น ที่ประสานขอความร่วมมืออย่างน้อย 2 กิจกรรมต่อภาคเรียน และมีการใช้สื่อเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอนให้กับนักศึกษา ตัวชี้วัดที่ 4 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.ตำบลท่าไม้มีจำนวนนักศึกษาที่เข้าเรียนในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2563 จำนวน 5 คน และมีผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 จำนวน 4 คน คิดเป็นร้อยละ 80
ถ้ายัง
ตัวชี้วัดที่ 5 ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาค ในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 กศน.ตำบลท่าไม้ มีนักศึกษาทั้งสิ้นจำนวน 31 คน แบ่งเป็นระดับม.ต้นจำนวน 15 คน เข้าสอบจำนวน 12 คน คิดเป็นร้อยละ 80 ระดับม.ปลายนักศึกษาจำนวน 16 คน เข้าสอบจำนวน 16 คน คิดเป็นร้อยละ 100 รวมทั้งสิ้นมีนักศึกษา
จะปิดทองหลัง
31 คน เข้าสอบจำนวน
องค์
27 คน
พระปฏิมา
คิดเป็นร้อยละ
จะยอมรับโชคชะตา
87.10 ตัวชี้วัดที่
ไม่ว่าดีร้าย
6 ร้อยละของผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาบังคับ
ไม่มีใครอยู่คำฟ้า ถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความด
ในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกีษา
ขอเธอทูลศักดิ์ศรี
2565 กศน.ตำบลท่าไม้
ยิ่งสิ่งใด
มีนักศึกษาที่ลงทะเบียนในรายวิชาบังคับจำนวน
แม้แต่ลมหายใจ
31 คน
ก็ยอมพลี
แบ่งเป็นระดับม.ต้นจำนวน
โลกยังไม่สิ้นหวัง
15 คน และระดับม.
ถ้ายังมั่นในความดี
ปลายจำนวน 16 คน รายวิชาบังคับที่ลงทะเบียนเรียนทั้งหมด
ศรัทธาไม่เคยนายหนีคนดีไม่มี
125 วิชา รายวิชาบังคับที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเฉลี่ย
วันตา ย
2.00 ขึ้นไป 88 วิชา
คนดีไม่มี
คิดเป็นร้อยละ
ตาย
70.4 ตัวชี้วัดที่ 7 จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องเมื่อเทียบกับกลุ่มเป้าหมาย
พระปฏิมาจะยอมรับโชคชะตา
ในไตรมาสที่ 1 และไตรมาสที่ 2 ประจำปีงบประมาณ 2566 กศน.
ไม่ว่าดีร้าย ไม่มีใครอยู่คำฟ้า
ตำบลท่าไม้
ถึงเวลาก็ต้องไป
ได้ค่าเป้าหมายตามแผนของกิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพจำนวน
เหลือไว้แต่คุณงามความดี
27 คน จัดได้ทั้งสิ้นจำนวน
ขอเธอทูลศักดิ์ศรี
35 คน การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต ได้ค่าเป้าหมายตามแผน 6 คน
แม้แต่ลมหายใจ
จัดได้ทั้งสิ้น 7 คน การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชนได้ค่าเป้าหมายตามแผน
โลกยังไม่สิ้นหวัง ถ้ายังมั่นในความ
5 คน จัดได้ 6 คน
ศรัทธาไม่เคยนายดีคนดีไม่มี
การศึกษาตามแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
วันตาย
ได้ค่าเป้าหมายตามแผน 3 คน จัดได้ 4 คน บรรลุค่าเป้าหมายตามแผนทุกกิจกรรม ตัวชี้วัดที่ 8 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับกลุ่มเป้าหมาย การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมทั้งสิ้นจำนวน
แม้ไม่มีใครรู้ แต่เรา
35 คน
รู้ว่าเรานั้นทำเพื่อใคร
นำความรู้ไปใช้จำนวน 35 คน คิดเป็นร้อยละร้อย
ไม่ว่าวันพรุ่งนี้
การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต
มันจะเป็นเช่นไร
มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน
ก็จะไม่เสียใจ
7 คนนำความรู้ไปใช้จำนวน 7 คนคิดเป็นร้อยละร้อย
กับสิ่งที่เราได้ทำ
การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน
ฟ้าและดินไม่เห็น
มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 6 คน
ไม่เป็นไร
นำความรู้ไปใช้จำนวน 6 คนคิดเป็นร้อยละร้อย
ไม่ได้หวังให้ใคร จดจ
และ การศึกษาตามแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
แม้ยากเย็นแค่ไหน
มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 4 คน
ไม่เคยบ่นสักคำ
และนำความรู้ไปใช้จำนวน
ไม่มีใครจดจำ
4 คน
แต่เราก็ยังภูมิใจ
คิดเป็น 100% ตัวชี้วัดที่
จะปิดทองหลัง
9 จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย
องค์ พระปฏิมา
จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย
จะยอมรับโชคชะตา
กิจกรรมส่งเสริมการอ่านกศน.
ไม่ว่าดีร้า ย
ตำบล ค่าเป้าหมายตามแผน
ไม่มีใครอยู่คำฟ้า
360 คน จัดได้
ถึงเวลาก็ต้องไป
634 คน
เหลือไว้แต่คุณงามความด
กิจกรรมบ้านหนังสือชุมชนค่าเป้าหมายตามแผน 900 คน
ี
จัดได้
ขอเธอทูลศักดิ์ศรี
908 คน กิจกรรมห้องสมุดชาวตลาด
ยิ่งสิ่งใด
ค่าเป้าหมายตามแผน 70 คน
แม้แต่ลมหายใจ
จัดได้ 78 คน
ก็ยอมพลี
กิจกรรมส่งเสริมการอ่านอื่นๆไม่มีค่าเป้าหมาย
โลกยังไม่สิ้นหวัง
จัดได้
ถ้ายังมั่นในความดี
115 คน บรรลุค่าเป้าหมายตามแผนทุกกิจกรรมตัวชี้วัดที่
ศรัทธาไม่เคยนายหนีคนดีไม่มี
10 จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้
วันตา ย
บ้านหนังสือชุมชน เมื่อเทียบกับเป้าหมาย ครูกศน.ตำบลท่าไม้ได้จัดกิจกรรมในแหล่งเรียนรู้ต่างๆในชุมชน โดยการนำนักศึกษาและประชาชนเข้าใช้แหล่งเรียนรู้ อาทิเช่น ห้องสมุดประชาชนอำเภอท่ามะกา โรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลตำบลท่าไม้
จะปิดทองหลังองค์
ก ศน. ตำบล ศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงประจำตำบลท่าไม้และ
พระปฏิมา จะยอมรับโชคชะตา
ไร่การก้าวเป็นต้น ตัวชี้วัดที่
ไม่ว่าดีร้า
11 ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน
ย ไม่มีใครอยู่คำฟ้า ถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความด
ครูกศน. ตำบลท่าไม้ได้มีส่วนร่วมกับีภาคีเครือข่ายในชุมชนในเรื่อง
ขอเธอทูลศักดิ์ศรี
กิจกรรมโรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลตำบลท่าไม้
ยิ่งสิ่งใด
โดยได้เข้าร่วมประชุมร่วมวางแผน
แม้แต่ลมหายใจ ก็ยอมพลี
ร่วมดำเนินการ ร่วมนิเทศติดตามผล
โลกยังไม่สิ้นหวัง
สนับสนุนการศึกษาของภาคีเครือข่ายและ
ถ้ายังมั่นในความดี
สนับสนุนทรัพยากรให้กับภาคีเครือข่ายโดยการเป็นวิทยากร
ศรัทธาไม่เคยนายหนีคนดีไม่มี
และจัดอบรมให้ความรู้สำหรับผู้สูงอายุ
วันตา ย
ตัวชี้วัดที่
คนดีไม่มี
12 จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วน
วันตา ย
ครูกศน.ตำบลท่าไม้ได้เข้าร่วมกิจกรรมตามนโยบายเร่งด่วนที่ได้รับมอบหมายเช่น
ทองหลัง องค์ พระปฏิมา
กิจกรรมผู้สูงอายุ
จะยอมรับโชคชะตา
กิจกรรมไวท์โซน การถ่ายทำสารคดีสั้นคนพิการ
ไม่ว่าดีร้า ย
การบริหารจัดการขยะ
ไม่มีใครอยู่คำฟ้า
กิจกรรมสสปชต.
ถึงเวลาก็ต้องไป
กิจกรรมจิตอาสากิจกรรมวันพระมหาธิราชเจ้ากิจกรรมอสสท.เป็นต้น
เหลือไว้แต่คุณงามความดี ขอ
ตัวชี้วัดที่ 13 ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี
แม้แต่ลมหายใจ ก็ยอมพลี
กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน
โลกยังไม่สิ้นหวัง
ด้วยนวัตกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์ Learning Scan by ท่าไม้ NFE มีการดำเนินงานภายใต้รูปแบบ PDCA มีการกำหนดแผนการดำเนินงานที่ชัดเจน มีการนำแผนการดำเนินงานไปสู่การปฏิบัติ สรุปผลเป็นรูปเล่มเอกสาร รายงานผู้บริหารรับทราบ มีการเผยแพร่ในรูปแบบออนไลน์ต่างๆ สามารถเป็นแบบอย่างให้กับผู้ที่สนใจและกศน.ตำบลอื่นๆได้
แม้ไม่มีใครรู้แต่เรา
ตัวชี้วัดที่ 14 จำนวนงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย
รู้ว่าเรานั้นทำเพื่อใคร
ครูกศน.
ไม่ว่าวันพรุ่งนี้
ตำบลท่าไม้ ได้เข้าร่วมกิจกรรมตามที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชาเช่น
มันจะเป็นเช่นไร ก็จะไม่เสียใจ
กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน
กับสิ่งที่เราได้ทำ
วิทยากรเทียบระดับการศึกษา งานอบรมสัมมนางานพระราชพิธีต่างๆงานเครือข่าย
ฟ้าและดินไม่เห็น ไม่เป็นไร
งานประกันคุณภาพสถานศึกษาเป็นต้น
ไม่ได้หวังให้ใคร จดจำ แม้ยากเย็นแค่ไหน ไม่เคยบ่นสักคำ ไม่มีใคร